สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาฝึกส่งขึ้นโต๊ะ แล้วก็สั่งนั่งหมอบยืนบนโต๊ะ แล้วก็เรียกมาหานะครับผม เป็นแพทเทิร์นนะฮะในการสอบกู้ภัยนะครับ เป็นการสอบกู้ภัยนั่นเองนะครับผม แล้วก็ผมจะจับสองแบบฝึกหัดมารวมกัน ระหว่างนั่งหมอบยืนบนโต๊ะ แล้วก็ส่งขึ้นโต๊ะนะฮะ เอามารวมกันนะครับผม แล้วก็เรามาดูว่าเจ้าโอเลี้ยงเนี่ยสามารถทำได้ประมาณไหนแล้วนะครับผม เพื่อนะฮะเราจะได้รู้ว่าต้องแก้จุดไหนนะฮะ แก้จุดไหนเขาทำไม่ได้จุดไหน เราก็ต้องแก้จุดนั้นนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปฝึกกันเลยนะครับผม ขึ้นโต๊ะ Good Good boy มา Good boy ชิด Yeah ขึ้นโต๊ะ Good มา Yep ขึ้นโต๊ะ <laughs> ชิด ผิด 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 ขึ้นโต๊ะ Good boy <laughs> Yeah เก่งมาก โอเค มา ชิด ขึ้นโต๊ะ นั่ง หมอบ ยืน Good boy Yeah อู้ ซูเปอร์ เก่งมาก โอเค มา เดี๋ยวเพิ่มระยะไปอีก ชิด ชิด Good ขึ้นโต๊ะ นั่ง หมอบ ยืน มา ชิด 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 Good boy Yeah อู้ ซูเปอร์ อู้ Yeah เก่งมาก อู้ ขึ้นโต๊ะ ฮึบ นั่ง หมอบ ยืน มา ฮะ ชิด โอ้ ว้าว ซูเปอร์ สุดยอด ชิด Good boy <coughs> ขึ้นโต๊ะ นั่ง หมอบ ยืน มา ชิด ชิด Good boy. ว้าว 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 Good, yeah. เก่งมาก Good boy. ก็จะเห็นได้ว่านะครับผม โอเลี้ยงทำได้แล้วนะฮะ แต่จะต้องฝึกเรื่อยๆนะครับ เพื่อความเคยชินนะครับผม เนี่ยเป็นไงล่ะ โอ้ <laughs> Good boy. อ่ะ โอเค มา เอาอีกครั้ง ชิด คอย หมอบ เดี๋ยวนับก้าวดูก่อนว่ามันกี่ก้าวนะฮะ ตามสเต็ปแล้วก็ประมาณ 10 ก้าวนะฮะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ประมาณนี้นะครับผม มา ชิด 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 โอ้โห ต้องให้ชิดหลายรอบ อ่ะ ลองดู ขึ้นโต๊ะ ฮึบ นั่ง หมอบ ยืน มา ฮะ ชิด โอ้ ว้าว ซูเปอร์ สุดยอด วู้ โอเค ไปลูก โอเค เก่งมากนะฮะ ขึ้นโต๊ะ ขึ้นโต๊ะ ย่า ก็แบบทดสอบนี้นะฮะ โอเลี้ยงทำได้แล้วนะครับผม ฝึกอยู่ประมาณ 2 ครั้งเองนะฮะ วิธีการฝึกก็คือแยกฝึกนะฮะ แยกฝึกระหว่างนั่งหมอบยืนบนโต๊ะ แล้วก็ส่งขึ้นโต๊ะนะครับผม เป็นการแยกฝึกกันนะฮะ ก็โอเค เรียบร้อย ทำได้แล้วนะครับผม ถือว่าทำได้นะฮะ ก็ถ้าทุกท่านนะครับ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้โอเลี้ยงไปสอบกู้ภัยให้ได้นั่นเองนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ นั่ง หมอบ ยืน โอ้ นั่ง นั่ง ยืน Good boy. Good. โอเค ลงมา ลงมา ว้าว.